วันนี้พี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังเว้ย
ครับผม
คือว่าพี่อ่ะบอกให้พี่ดอสอ่ะเขาเอา Mazda CX-5 อ่ะไปถ่ายแต่เขาบอกว่าเขาวันนี้เขาว่างวันนี้เขาบอกว่าเขาอ่ะลาพี่ก็เลยสงสัยว่าลาไปไหนวะคือจริงๆแล้ว Mazda CX-5 เนี่ยคันเนี้ยพี่อ่ะจะให้เขาอ่ะไปถ่าย YouTube
ครับ
เพราะว่ามันเพิ่งเข้ามาไม่นานนี้แล้วอยากให้ถ่ายใหม่หน่อยถ่ายสวยๆอะไรเก็บฟุตดีๆอ้าวเขาบอกว่าเขาลาก็เลยเดี๋ยวพี่ว่าเราอ่ะจะต้องไปตามดูกันว่าเขาอ่ะไปไหน
ได้
ไม่แน่ว่าเขาอาจจะไปเที่ยวหรือเขาอาจจะนัดกิ๊กไว้ก็ได้เพราะพี่คุยกับพี่เมย์ไว้แล้วพี่เมย์ไม่รู้เรื่องเลยว่าอ้าวเขาจะไปไหน ปกติแล้วเขาต้องทำงานกันวันพุธใช่ไหม
ใช่
เนี่ยแหละเดี๋ยวเราไปดูกันไม่ต้องห่วงเราจะแอบไปไม่ให้เขารู้แต่น้องก็ช่วยพี่ถ่ายด้วย
ได้ครับ
พันก็ช่วยสังเกตด้วยว่าเขาอยู่ที่ไหน ไปพอไหม
พร้อมอะ
ไปลุย
Let's go
ไป
โอเค
น้องถึงสถานีแล้วแต่ยังไม่เจอพี่ดอสเลยรีบหาเถอะ
เอ้าหาต่อ
ไป
เดี๋ยวหลง ยังหาพี่ดอนไม่เจอครับทุกคน
เพราะ ว่าในมือถือพี่อ่ะมันยังอยู่นะมันยังพี่ดอสเขายังจุดอยู่แถวนี้อยู่ แอปไฟไมล์เนี่ย
กินข้าวหรือเปล่า
ไม่เห็นจริงๆว่ะพี่ว่าที่เขาแอบมาเงียบๆแบบเนี้ยไม่บอกใครอ่ะต้องนัดอะไรไว้นัดใครไว้ต้องมีอะไรต้องมีเหตุ
อืม มาใน มาในเมืองด้วย
แล้วเราต้องรู้ให้ได้เลยพี่
ไม่งั้นพี่เมย์ไม่แบบพี่เมย์ก็ต้องรู้แล้วว่าพี่ดอสไปไหน
เหมือนจะมาตามเขา แต่เหมือนจะโดนเขาตาม
หรือเขาแอบตามเราอยู่อะ คอนเทนต์ซ้อนคอนเทนต์หรือว่าไง ที่เขารู้หมดว่าเราจะตาม
ไปกันต่อ
ยังหาไม่เจอเลยยังหาไม่เจอเลย ที่สรุปแล้วเอ้ยทางเข้าตรงนี้
อืม
การไม่เตรียมกันเนี่ยมันจะไม่เจอกันแบบนี้เห็นไหม
นี่คือการ survival ที่แท้จริง
แต่พี่ก็ไม่ได้ถามคุณลุงนะว่าพี่ดอนเขามาธุระอะไรของคุณลุงหรือเปล่าแบบมาสัมมนาเต็นท์หรืออะไรหรือเปล่าไม่ได้ถามเลย
แล้วเขาขับมานาพี่เราก็ไปมั่วเขาเลยใช่ไหม
แล้วก็ไปมั่วกินฟรีสัมมนามันต้องมีพวกเบรกใช่ป่ะเบรกบ็อกซ์ต่างๆ ปกติเคยมาแถวๆนี้กันบ้างไหม พันเคยมาไหม
มาหนูอยู่ในเมืองบ่อย
มาด้วย ขึ้นมาปุ๊บเห็นเลย
ใช่ครับ
รีบหลบก่อนนะ
จริง ไม่ต้องสืบเลยใส่ชุดอย่างนี้ มีคนเดียว
จริงๆ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่เอกส่งงานมา
อุ้ย
เห็นปะ เห็นปะ
ไม่น่า
ไม่น่าเนาะ
เพราะมุมเราปิดมิด
แต่เขาเดินมาแล้วนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปยัง ไงถ้าเขาจะเห็นก็เห็นพุงพี่นั่นแหละ
หาเจอแล้วไปกันต่อ
เขาจะไปไหนก็ไม่รู้นะ รู้แต่ว่ากำลังดูแมพอยู่หลงทาง
หลงจริงพี่
เนี่ยแหละบ้านนอกเข้ากรุง พี่ขอถ่ายหน่อยสิ
แล้ว
ไปแล้วไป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 
ไปกันต่อ
เขาต้องไปทางออกข้างบน เราชิดเขาเกินไม่ได้ แถวนี้มันที่ไหนวะมาทำอะไร
นั่นน่ะสิพี่
เห็นอะไรแดงๆ
หวาดระแวงหมดแล้วตอนนี้
เดี๋ยว ที่นี่ที่ไหน
นั่นน่ะสิพี่
พันดู Google Map สิอะไร พันดู Google Map สิที่นี่ที่ไหน มันคือ MRT ลุมพินีแหละ แต่มันมีอะไรอยู่ใกล้เคียงที่นี่เลย ต้นไม้ใบสูงเข้ามาทำอะไรที่นี่ แล้วตึกสูงๆพวกนี้มันคือตึกอะไรพัน
ซื้อต้นไม้
ตึกสูงๆพวกนี้ตึกอะไรอ่ะ เขาไปไหนแล้วเปล่าอ่ะ เข้ามาในนี้เหรอ
ไม่รู้
อ้าวเฮ้ย
น่าจะเข้าไปได้หรือวะ
ลองเข้ามาฟังกันที่นี่ที่ไหน
มีอะไรบ้าง
One Bangkok ปะ นี่ไง One Bangkok เขาจะมาที่นี่ปะมาทำอะไรวะเออต้องเป็น One Bangkok สิหรือเมื่อกี้เขาเลี้ยวเดินมาทางนี้แต่เราอะเลี้ยวผิดเราเข้าไปในตึกนะอันนี้ก็คือ MRT ลุมพินีคือมาถึงตรงนี้เลยถ้าแกจะมาที่นี่นะแกลงผิดแกต้องมาลงตรงนี้ใช่ไหม
ใช่พี่ ใช่ครับ
แกลงผิดที่แต่ว่าแกจะมาที่นี่หรือเปล่าเรารู้เพราะว่าเขาจะมาที่นี่
เราไม่รู้
นั่นนะสิ
เราตามเข้ามา
แล้วเขามาเรามาถูกไหมเนี่ยไม่ใช่เรามาแล้วไม่เจอเขานะ คือเขารู้ว่าเราแอบตาม เขาเลยแกล้งลักหลบเส้นทางไปเรื่อย เดี๋ยวพี่ดูนี่ก่อนไฟไม้ อ๋อ เหมือนว่าเขาอยู่ข้างใต้ปะสถานีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่แน่เขาอาจจะลงไปเพื่อที่จะเข้าทางเชื่อม
เป็นไปได้ครับ
เข้าตึกเพราะว่าพี่เห็นคนแชร์ในเน็ตอยู่ว่ามันมีทางเชื่อมลงไปแบบจาก MRT เข้าเลย
ใช่ครับ
หรือเขาลงตรงทางเชื่อมอ่ะ เออลุงนี้เราถามผู้ชายคนนั้นดีกว่าว่าเขาถามว่าอะไรแหมพาลองลงดูไหม
ได้ครับพี่
มันดูไม่มีทางเข้าเลยอะ
A few moments later.
เข้าใจไหมน้องการมาตามคนอะห้ามทำตัวมีพิรุธ จะมาแบบแอบซ่อนๆดูคนอย่างนี้ห้ามเข้าใจไหมเออ ต้องทำตัวปกติเข้าไว้ มีหน้ากากไหมพี่จะปิดหน้าไม่ใช่ ช่วยกันมองหา มาทางนี้มา ตอบถ่ายเขาได้ไหม เออพี่เห็นหัวเขาแล้วอะ ไม่มาทางนี้แล้ว เขามาทางนี้มา ทางนี้ได้ทางนี้ได้อยู่ ทีนี้คุณชายดอส นี่ปกติยังไม่มีแบบนี้หรอกนะมานั่งกินกาแฟและนี่เวลางานเอาเวลางานมานั่งกินกาแฟเนี่ยนะ เฮ้ยผู้หญิงคนนั้นเขาเดินไปหาพี่ดอสป่ะดูดิ อ้าวไม่ใช่
ไม่ไม่ไม่
แล้วนัดใครมา มีถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูปอะไร มาทำอะไร พี่ว่าใช่เขาว่าแอบนัดสาวมา
เป็นไปได้ครับพี่
ใช่ไหมคิดว่าใช่
เป็นไปได้แน่ๆมานั่งเยอะๆนี้
เออ ไม่งั้นไม่มาที่แบบนี้หรอก
มันนั่งแบบนี้แปลก
ปกตินะถ้าพี่ดอสนะ ยาดองหลังเต็นท์ก็หรูแล้ว
เออรู้แล้วพี่รู้แล้วรู้แล้ว
ๆเฮ้ยเฮ้ย
ผมว่านะช่วงนี้หุ้นตกไปเยอะเลยนะบริษัทเราเนี่ย ไปแล้วไปแล้วน้องพา หาพี่ดอทไม่เจอแล้วไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยพี่ว่านะเขาต้องรู้เว้ยว่าเราแอบตามมา
เป็นไปได้ ใกล้อยู่นะ
เดี๋ยวพี่ดอทโทรมาฮัลโหลพี่ดอทอยู่ที่เต็นท์กันอยากคุยกับพันป่ะเนี่ยพันนั่งเรานั่งอยู่ข้างโต๊ะพันพอดีเลยฮัลโหลพี่ดอทนะ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะตอบลูกค้าอยู่เลยค่ะ <laughs> งานหนักมากเลยวันนี้ค่ะพี่ค่ะคุยกับลูกค้า
มา นี่เห็นไหมพันจะคุยกับต๊อปปะแอไม่ได้ต๊อปไปเข้าห้องน้ำ <laughs> โอเค ว่าไงพี่ดอทให้ไปเจอที่อโศกไปไหมไปกินข้าวกัน
จากเต็นท์เนี่ยนะ
ไม่ไปก็ต้องไปแล้วล่ะโอเคแต่เลี้ยงโอเคพี่ดอนเลี้ยงพี่ดอนเลี้ยงไปนะ จะใช้เวลาหน่อยนะเพราะว่าจากเต็นท์ไปอโศกมันนานมากเลย โอเคสวัสดีต่อไปงานเข้าเอาเฮ้ย พี่ดอนวางสายไปแล้วเดี๋ยวต้องเนียนห้ามให้เขารู้ว่าเราอะตามเขามานี่เราอุตส่าห์ทิ้งช่วงมาสักพักหนึ่งแล้วเขาบอกว่าเขาอยู่แถวป๊อปมาร์ทเรารู้ไหมป๊อปมาร์ทอยู่ไหนเราเป็นแบบเซียนแถวนี้เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปกันส่งของมีค่ามา
เชี่ย
โหมุกโบราณมากมาทำอะไรแถวนี้ก่อนอยากรู้มากเลย
อันนี้ตื่นเต้นจริงเลยหันไปดูข้างหลังดิ Pop Mart พี่ไปดูใน Shopee อ่ะพี่ยังไม่ตะลึงเท่าอันเนี้ย
พี่ดอสคำถามคือมาทำอะไรแถวนี้
ฮะ มานัดทุกคนมาประชุม
แล้วทำไมไม่มาพร้อมกันเหรอใช่ไหม
คือมันอย่างนี้
เขาไม่มาพร้อมเราเว้ย
ตอนเช้าเนี่ยเราไปดูโลที่จะถ่ายคอนเทนต์ใหม่ๆกันอยู่ ก็คือการไปหลายๆคนเนี่ยมันไม่ดี เพราะว่ามันไม่คล่องตัวไงเราเลยต้องไปคนเดียวก่อน
รอ อ๋อ
แต่ดู
ก็เลยต้องอ้างว่าลางานว่างั้นไม่ได้แอบนัดใครไปไหนมาใช่ไหม
Pop Mart คืออันนี้ต๊อปรู้ดีการไปดู location เนี่ยมันต้องไวฮะแสงต้องทันนะพันทุกอย่างต้องเป๊ะ
เชื่อเขานะเชื่อเขา
มันต้องเป๊ะจริงๆ
เอาโอเคโอเค
คือ ไม่ได้เลยเนี่ยมันเสียเวลานะถ้าเกิดทุกคนมันไปหลายคนเนี่ย
โอ้ เอ็นบอกจะเลี้ยงข้าวด้วยต้องไปเลี้ยงข้าวแล้วล่ะไป
แต่ว่าโหตัวใหญ่จริงดูดิ เนี่ย คุ้มจริง
คุ้มสิถ้าเขาขายนี่กี่ราคาตั้งเท่าไหร่
ไม่รู้เลยแต่ว่าน่าจะเนี่ยเขามียามมีอะไรเฝ้าเฮ้ย เพิ่งได้ไอเดีย เนี่ยเราจ้างแบบนี้ไปเฝ้าที่เต็นท์ก็ได้กลางคืนใช่ปะจ้างแบบคุณเขา
โอ้โหไม่ได้
แพงนะ
ไม่ได้ เราไม่มีเงินจ้างแบบนี้หรอกเราจ้างได้แค่แชมป์อย่างเงี้ย
เห็นเขาคล่องตัวมากอะดูการทำงานเขาเมื่อกี้
แป๊บหนึ่ง3 คนเนี่ยไม่ได้กินข้าวแต่เช้าเลยไปกินข้าวก่อน
ปะเดี๋ยวไปเลี้ยงอะไรที่
ไป
ไม่ธรรมดากัน ปะ
ไป
เมื่อกี้คุณเห็น FC ผมปะข้างหลังเมื่อกี้เป็นเด็กที่ยกกล้องมาถ่าย เห็นไหมเห็นเด็กเสื้อเขียวอะเขายกกล้องมาถ่ายผมเป็น FC
ทำไมเขา อย่าไปยุ่งกับเขา
เป็นคนจีนเป็น FC เด็กจีนแบบที่ของเขา
เขาถ่ายอย่างอื่นหรือเปล่า
ไม่เขาเดินเข้ามาเลย
หรอ
สงสัยเขาดูมาจากจีนเปล่า
เปล่า
บอกเอ้ยเจอแล้วพี่ดอนนั่นไงโอ้ผมอยากเป็นแบบพี่มาก
เขาจะบอกว่าเนี่ยเสื้อเนี่ยบ้านผมเป็นคนผลิตเอง
<laughs> ใช่เหรอ
แบบนี่ฮาวมาผมเป็นคนผลิตเองอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย สินค้าของพ่อผมเองอย่างเงี้ยตาผมปักเองกับมือทำไมมันมาอยู่ที่คนนี้
พ่อผมเนี่ยก๊อปมาเองแบบมือเลยอะไรอย่างเงี้ย
A few moments later.
Mazda CX-5 โฉมสปอร์ตนะฮะ ไฟหน้าโฉบเฉี่ยวนะครับ เอาจริงๆ แม่งก็เหมือนกับ Porsche Cayenne เลยด้วยซ้ำนะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ ไม่มีตำหนิเลย ไฟท้ายเนี่ยแดงก่ำใสกิ๊ง ผมชอบไฟท้ายมากๆ เพราะว่ามันทำให้รถดูมีความ luxury หรูหรามากขึ้น แต่ราคาโคตรประหยัด 327,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็ผ่อนประมาณ 6-7,000 กว่าบาทนะครับ ได้ถึง 84 งวด 72 งวด แล้วแต่คุณจะเลือก ภายในเนี่ยเบาะหลังพับได้ใส่ของได้เยอะขึ้นด้วยนะครับ